พี่ดูอันนี้ก็คือเป็นรถแบบเป็นรถของพ่อไม่เป็นพ่อของพ่อผัวเนี่ยเบิ้งสภาพการใช้งานพี่ก็คือเป็น10 ปีแล้วเนี่ยคือมันใช้งานได้โดนแล้วก็ทนทานมากแล้วหนูก็เลยแบบมากคือกันมากอีซูซุเหมือนกันอันนี้หนูก็เลือกอีซูซุเหมือนกันพี่อันนี้คือ2024ทุกคนอันนี้คือเบอร์ M อันนี้เบอร์ M นี่ อยากจะบอกว่าสวยมากแล้วพี่ดูไฟท้ายดิไฟท้ายถ้าถามว่าทำยังไงถึงซื้อได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าการขายบี ประสบความสำเร็จมาได้เพราะการขายบีพี่นี่บอไฟท้ายกับงามเนี่ยเบิ้ง รู้สึกว่ามันดูหนาเวลาบีบอย่างเงี้ยมันดูหนาทุกคนจ๋าเนี่ยมาเบิ้ง เนี่ย เวลารถแซงมันบอกทุกคนจ๋าเนี่ยพม่าเนี่ยเวลาที่รถแซงอ่ะพี่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกตรงเนี้ยไฟที่ขึ้น เบอร์ข้างหน้าปะเนี่ย พี่ก็คือสวยมากยิ่งไฟตายิ่งสวยนะก็คือแบบหนูชอบมากตรงไฟตาพี่ตรงไฟตาเขานะเนี่ยหนูก็เลยรู้สึกว่าผูกพันเพราะว่าพ่อเนี่ยรถของพ่อเนี่ย บาง เพราะว่ารถของพ่อเพิ่นก็ใส่อีซูซูเหมือนกันใช้อีซูซูเหมือนกันมา10 ปีแล้วทุกคนจ๋าเนี่ยถ้าถามว่าซื้อที่ไหนใช่ไหมพี่หนูแนะนำเลยซีวินอีซูนะอยู่ที่ชุมแพอันนี้หนูก็ไปซื้อเหมือนกันบริการคือโคตรดีพี่โคตรดีเลยทุกคนจ๋าเนี่ยหนูแนะนำเลยบริการคือโคตรดีมากทำไมถึงเลือกอีซูซูใช่ไหมเบิ้งนี่คันนี้10 กว่าปีแล้วใส่โคตรทนทุกคนจ๋าเป็นยี่ห้อที่หนูมากมากแล้วคือหนูชอบทรงของอีซูมาแต่ใดแต่ใดอยู่แล้วทุกคนนี่เบิ้งอันนี้คือ2024อันนี้ก็คือรถหนู2024อันนี้รถพออันนี้รถหนูอันนี้ก็คือแบบเป็นรุ่นที่แบบผู้ใดก็ใส่อ่ะอีซูดีแม็กเนี่ยคือโคตรมักอ่ะพี่คือชอบ <laughs> มักอุ้ย พี่จะให้เลือกหนูเลือกพันรอบร้อยรอบหนูก็สิเรียกอีซูอันนี้คือรถคันแรก ที่หนูใช้คันแรกที่หนูซื้อที่หนูใส่ที่หนูมี หนูก็เลยเรียกอีซูรุ่นอื่นหนูไม่เรียกหนูเรียกอีซูโอเคจบ เนี่ยพี่มีระบบกันชนนะเนี่ยคือกันชนหน้าแล้วก็กันชนหลังมันจะมีแบบเบรกอัตโนมัติแบบ อย่างประมาณเนี่ยทุกคนจ๋าคือลงมาแล้วรถมอไซค์ออกมาทางหลังบ่เห็นบ่เบรกอึกกันว่าหัวสักพูดอะเบิ้ง อันเนี้ย อันนี้คือข้างในเขานะพี่บอปรับเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยบอเบิ้งปี๊ดปี๊ดพูดแล้วพูดแล้วโคตรเท่พูดแล้วพูดแล้วเบิ้งพวงมาลัยจากว่าปุ่มอย่างแน่ก็ซ้ำถอดบ่ดูดอกปวดหัว <laughs> ว่าแต่มักรุ่นรถกับพอพี่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เวลาแบบว่าเขาขี่รถออกเลนไปแบบว่าไปกลางเลนนะเสียมันก็ตีดตีดตีดจักว่าตีดอย่างกระดอกกระเดียดิแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร belt เวลาที่เราแบบไม่คาด belt ใช่ไหมก็จะดังตีดตีดตีดอยากไล่ทุกคนจ๋าหนูว่าอันเนี้ยดี แบบว่ามันบังคับให้เราแบบว่าใส่อะใส่เข็มขัดอะคันเขาบ่ใส่ก็คือมันห้องอยู่สละห้องอยู่บัดมือบ่ใส่อยู่บัดมือก็ห้องอยู่บัดมือทุกคนจ๋าอันนี้คือดี อันนี้คือดีมาก อันนี้คือตอบโจทย์มาก อันนี้ก็คือข้างหลัง บอกอันเนี้ยคือข้างหลัง ข้างหลังอันเนี้ยจะเป็นสามที่นั่งนะแล้วก็มีอันนี้น้ำนี่ ไอ้สูลูกรู้สึกว่าโคตรดี รู้สึกว่าโคตรดีนี่มีหมองใส่แก้วน้ำ นี่เห็นปะผู้ใดที่แบบว่า อยากกำลังแบบว่ามองหารถอยู่แต่ไม่รู้แบบอุ้ยจะเลือกรุ่นไหนพี่หนูแนะนำอีซูซุอันเนี้ยคือหนูแบบล้อมากับโตแล้วพี่โคตรดี รู้สึกว่าคุ้มค่าเงินที่เราจ่ายไปมากพี่ รุ่นเนี้ยคือเป็นรถรุ่นตลาดเวลาเราหาอะไรเปลี่ยนก็จะหาง่ายทุกคนจ๋าเวลาขายก็บ่ตกรุ่นน้ำทุกคน แนะนำอันนี้คือ 2024 พี่ เอาขึ้นหนูซื้อขึ้นหนู 2024 จบ